ไทยไทยแล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกทุกคนแบบสากลหรือว่าแบบไทย ตรงนั้นตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ
ตรงแล้วค่ะ
อ่ะก่อนที่เราจะมาเรียนวันนี้ เรามาเช็คชื่อกันก่อน สมาชิกในห้องเราครบหรือเปล่า อ่ะอาร์ตี้ สไปซ์กวิน ไอติม ใบเตย ทับทิม สตางค์ ต้นน้ำ โฟกัส
ครับ
แอนนี่ นาเดีย อะตอม เบนซ์ อ่าวันนี้เรามาครบทุกคนเลย ครบแล้ว เมื่อวานนี้คุณครูอยากรู้ว่าใครกลับบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านบ้างเอ่ย ว้าวไหนทำอะไรกันบ้าง กวาดบ้าน ซักผ้า ทำอะไรอีกคะ อ๋อล้างจานทำอะไรอีกคะ อ๋อซักผ้าเอาแล้ว อ๋อถูบ้านทำอะไรอีกหมดหรือยัง กวาดบ้านหมดหรือยังคะ หมดแล้วอ่ะทีนี้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจาน คุณครูอยากรู้จังเลยว่าวิธีการล้างจานทำยังไง
ใส่น้
ใส่น้ำใส่กะละมังใช่ไหมคะ
ำ
ค่ะแล้วเราทำยังไงต่อไปคะ
ใส่
อ๋อต้องใส่ซันไลต์ก่อนใช่ไหมคะ แล้วทำยังไงคะทีนี้
ตี
ตีใช้มือตีในน้ำใช่ไหมคะ แล้วมันเป็นยังไงทีนี้
เป็นฟอง
โอ้ มันจะเกิดมาเป็นฟอง ฟองมีลักษณะยังไงคะ
มันเป็นฟองใหญ่
โอ้ เป็นฟองเล็กๆ เป็นฟองใหญ่ๆ มีสีอะไรคะนักเรียน
สีขาว
โอ้ สีขาว วันนี้คุณครูก็มีการทดลอง กิจกรรมการทดลองมาให้เด็กๆทดลองไหนใครอยากทดลองกันบ้าง ก่อนที่เราจะมาทดลอง อ่านักเรียนเห็นอะไรบนโต๊ะครูบ้างคะ น้ำขวดน้ำใช่ไหมคะ อันนี้อะไร ถ้วย อันนี้อะไรคะ ซันไลต์อันนี้คืออะไรคะ สำลีมีลักษณะยังไงเอ่ย เป็นก้อนกลมๆ อันนี้คืออะไรเอ่ย หลอดมีลักษณะยังไงคะ เป็นหลอดมีลักษณะยาวนะคะ เป็นสีอะไรเอ่ย ใครรู้ ชมพู อ่ะ สุดท้ายอันนี้คืออะไรเอ่ย แว่นขยาย เราจะมาทำการทดลองกัน แต่ก่อนที่จะทดลอง คุณครูก็ ก็จะสาธิตให้นักเรียนดูก่อน กับอุปกรณ์ไปแล้วทีนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการทดลอง อันดับแรกเราจะทดลองโดยการเป่าสำลีก่อนนะคะ ใช้สำลีลงไปในถ้วย หยอดลงไปเลย แล้วทีนี้เราใช้หลอดคุณครูจะแจกให้คนละหนึ่งหลอด แล้วเราก็เป่า หัดเป่าก่อนนะคะ ไปนะคะ ก็คือเราจะมีถ้วยนะคะ ถ้วยเขาเอาไว้ทำอะไรนักเรียนรู้ไหมเออคุณครูจะเทน้ำใส่ใน ไหนใครอยากทำบ้าง โอ้ คุณครูจะเทน้ำใส่ลงไปในถ้วย สักครึ่งนึง อ่ะ อ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆก็ได้ค่ะ อ่ะให้เป็นแถวนะคะ นั่งให้เป็นแถว อ่ะนั่งลง เดี๋ยวคนข้างหลังไม่เห็น อ่ะนั่งลงค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณครูจะเทน้ำลงไปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วใช้อะไรเอ่ยนี่เขาเรียกว่าอะไร
สันไล
ซันไลท์เทลงไปใน
มา
น้ำหยดลงไปเลย แล้วใช้อะไรนี่
ลอด
หลอดทำไมดูดได้ไหม
ไม่ได้
ดูดกินน้ำได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ เราต้องเป่าเอาลมออกมา
โอ้ยแบบไง
เป็นยังไงนักเรียนเห็นอะไร
ยา
ว้าวเลยขยายให้มันเล็กหรือให้มันใหญ่ขึ้นนี่
ใหญ่
โอ้ขยายให้มันใหญ่ขึ้นมันก็จะมองเห็นฟองสบู่แล้วก็มองเห็นสีที่อยู่ในฟองสบู่ด้วยนะคะ อ่า ทีนี้ขั้นตอนการทดลองคุณครูสาธิตให้ดูเสร็จแล้ว คุณครูก็จะให้นักเรียนนั่งเป็นกลุ่มของใครของเรา คุณครูจะมีอุปกรณ์ให้ค่ะ อ่ะกลุ่มที่หนึ่งยกมือขึ้น ว้าว อ่ะกลุ่มที่สอง อ่ะกลุ่มที่สาม อ่ะโอเค ให้นักเรียนเข้ากลุ่มตัวเองเลยนะคะ ให้นักเรียนเข้ากลุ่มเสร็จแล้วปุ๊บ อันดับแรกเราจะเป่าอะไรก่อนคะ เป่าอะไรเอ่ย จะทดลองเป่าสำลีก่อนนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวคุณครูจะแจกถ้วยให้กลุ่มละหนึ่งใบนะคะ ถ้วยขยับออกไปอีกก็ได้ค่ะ นะคะ กลุ่มนี้มีกี่คน กี่คนคะ เอานับให้คุณครูดูหน่อยสิ กี่คนคะ ห้าคนเนาะห้าคนคุณครูก็จะแจกหลอดเอาไปห้าหลอดเลย แบ่งคนละหนึ่งหลอดนะคะ คุณครูก็จะแจกสำลีด้วย
สาม
เทน้ำลงไป เทเยอะๆเทอีกค่ะ ครึ่งเลย ไปอีก อ่ะโอเคค่ะ ทีนี้ต่อไปใส่อะไรคะ ใส่อะไรเอ่ย
ใจ
เขาเรียกว่าอะไรคะ
จันไล
อ่าเทลงไป เปิดฝาแล้วเทลงไปเลยค่ะ เทลงไปบีบลงไปเยอะๆเลย โอเค แล้วทีนี้เราทำยังไง เราจะทำเราจะดูดหรือเราจะเป่า
เป่า
อ่ะเป่าดูสิคะเอาช่วยกันเป่า บอกลักษณะคุณครูดูซิว่า มันเป็นลักษณะยังไง ฟองสบู่ เป็นกลมๆ เป็นยังไงอีก
เป็นสีขาว
เป็นสีขาว ลูกมันใหญ่ไหมคะเนี่ย
ใหญ่
สีอะไรคะมันหมุนแดด สีอะไรคะ โอ้มันสีสายรุ้งไหมลูกเนี่ยเห็นไหมนี่ เหมือนไหมเอาส่องดูสิ อ๋อ เป็นสีสายรุ้งเอาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เป็นสีอะไร
สีชายลูก
อ๋อ สีสายรุ้งนะคะ อ่า โอเคค่ะ
แต่ผมแตะไหล่แล้ว
ก็โชะโชะโชะแต่ผมแตกลายและเอามือ
แต่ผมแตะ มือกอดอกทำปาก
อ่า หลังจากเราทดลองแล้ว ทีนี้คุณครูจะมาสรุปให้นักเรียนฟัง ว่า ทำไมมันถึงเกิดฟองขึ้นมาได้ นักเรียนอยากรู้ไหมคะ
อยากรู้
มันคือสารลดแรงตึงผิว จะอยู่ในน้ำยาต่างๆที่สามารถทำให้เกิดฟองขึ้นได้ เห็นไหมนักเรียนเป่ามันเป็นยังไงทีนี้
เป็นฟอ
เป็นฟอง ฟองเป็นยังไงทีนี้ ลักษณะฟองมันเป็นยังไง
งกลม
โอ้ ฟองกลมๆ มีฟองเล็กฟองใหญ่ผสมกันไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ เราเป่าอยู่ในร่มมันเป็นสีอะไร
สีขา
โอ้
ว
เราเป่าอยู่ในร่มมันเป็นสี
ขาว
พอเราเอาออกไปเป่าอยู่กลางแจ้งกลางแดดนี้มันเป็นสีอะไรคะ
สีสายรุ้
โอ้
ง
เป็นสีสายรุ้ง เพราะมีแสงมากระทบใช่ไหมคะ
ใช่
ให้เกิดเป็นสี อ่ะวันนี้คุณครูก็เสร็จสิ้นกับการทดลองแล้ว เราจะมาบันทึกการทดลองโดยการ
วา
วาด
ดรู
โอ้รู้ด้วยวาดรูประบายสีอ่าวิธีการทดลองเรื่องฟองสบู่อ่าไหนใครอยากวาดรูปแล้ว
ป หนู
อ่านั่งที่ตัวเองทีนี้กลับไปนั่งที่ตัวเองให้เรียบร้อย